จะมีใครยึดติดกับพรสวรรค์ได้มากเท่าคนธรรมดาอีกล่ะ เขาคืออายาเซะยูลูกชายของนักแสดงสาวอัจฉริยะ ในวันที่เขาย้ายเข้ามาในโรงเรียนใหม่ โรงเรียนที่มอบโอกาสให้กับนักเรียนที่มากพวงสวรรค์ และเขาก็โดนต่อยหลังจากย้ายเข้ามากระจอกเกินไปแล้ว เอาจริงสักทีจักรพรรดิของโรงเรียนนี้กำลังคาดหวังจากนายอยู่นะ อีกแล้วเหรอ ทั้งที่คาดหวังกันขึ้นมาเองแท้ๆ แล้วก็มาผิดหวังกันเองในภายหลัง ฉันน่ะ ไม่ใช่คุณแม่สักหน่อย แล้วก็วิ่งเข้าไปต่อยด้วยความเร็วแสง อุ๊ยจักจี้จัง ก่อนที่เธอคนนี้จะเข้ามา แล้วก็ตอกส้นด้วยความอ่อนโยน และอีกสองคนก็ตามมา พวกเธอคือสามสาวพี่น้องตระกูลมิคาโดโนะ อัจฉริยะในด้านการแสดงคาซุกิ อัจฉริยะในด้านวิชาการมิวะ และอัจฉริยะในด้านกีฬานิโกะ นี่มันตัวท็อปของแต่ละภาควิชา มีแต่ผู้หญิงนี่หว่า จากนั้นก็โดนบังคับให้ทำความสะอาดเลย คนที่ให้มาทดสอบก็คือพวกคุณเองไม่ใช่เหรอ รีบทำซะ ต้องลงไปนอนคลานกับพื้นสิ ถึงจะสมกับเป็นหมาขี้แพ้ และพอกลับมาห้องก็สะอาดเกิน หลังจากที่แม่ของเขาได้จากไป และทิ้งคำสั่งเสียสุดท้ายไว้ให้ ลูกต้องสร้างครอบครัวแสนสุขให้ได้นะ แล้วก็ได้ย้ายเข้าไปในบ้านหลังนี้ที่มีสาวทั้งสามคนอาศัยอยู่ แล้วพอเข้าไปในบ้านสาวหัวส้มก็มาล้มอยู่ต่อหน้า อัจฉริยะเนี่ยเขาลงไปนอนคลานแบบนี้สินะ ก่อนจะเริ่มเช็ดหัวให้ และดูชอบด้วยนะ แต่พออีกสองคนเข้ามาก็รีบทิ้งห่างไปเลย แล้วพวกเขาก็ได้รู้ตอนนั้นเลยว่า พวกเขาทั้งสี่คนต้องมาอยู่ด้วยกันในบ้านหลังนี้ และจะได้รู้ความจริงอีกอย่างคือ บ้านมันจะรกไปไหนเด้อก่อนที่พระเอกจะทำความสะอาดได้อย่างไวโคตร ของแค่นี้นะ ให้ทำได้ทุกเมื่อเลยนะ เหมือนกับร้านเติมเกมที่เติมได้ทุกเมื่อ ไปเติมได้ที่เติมโค้ดเกมบริการเติมเกมมือถือและเกมออนไลน์จ่ายถูกกว่าเติมเองแน่นอนไม่ว่าจะเกมมือถือ พี ซี หรือคอนโซล จากผู้ใช้บริการกว่า หนึ่งแสน คน และอย่าลืมใช้โค้ด ที จี เอ็น อี วี ยี่สิบห้า เพื่อรับส่วนลดอีก สามเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าสิบ บาทกันเลยทีเดียว เดี๋ยวปักหมุดให้ สามสาวก็หน้าแดงไปเลย อนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่าสามสาวสุดเท่มิคาโดโนะดันโกเกินคาด ดูได้ที่บิลิบิลิและไอชีอีเลยฮะ